สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Lady Goldenlotus Channel นะคะ วันนี้กวางอยากจะมาขอบคุณจากคลิปที่แล้วนะคะ ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ เป็นอย่างดีได้ไป สี่ร้อย วิว เป็นคลิปที่ ยอดวิวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ และถ้าไม่นับช็อตนะคะก็ดีใจมากๆค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กวางต่อไปนะคะ ก็วันนี้กวางมากับคอนเทนต์ที่กวางคิดว่าคนไทยในต่างประเทศหลายๆคนก็อาจจะเคยประสบปัญหาเดียวกันกับกวางนะคะ เป็น หัวข้อ เพื่อนคนไทยในต่างประเทศ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ กวางจะ คลิปนี้เหมือนกับเรามาคุยแชร์ประสบการณ์ดีกว่า กวางก็จะแชร์ประสบการณ์ โดยตรงของกวางนะคะ ที่อยู่ ที่อเมริกามาสิบ สิบเอ็ด ปี ก็ อยากจะให้เป็นทิปส์เหมือนเดิม ก็คือเป็นข้อสังเกตการณ์นะคะว่าถ้าเจอเพื่อนห้าคน ลักษณะห้านิสัยแบบนี้ กวางคิดว่าเราควรจะอยู่ให้ห่างเอาไว้จะปลอดภัยกับตัวเราเองมากกว่านะคะ หรือเราก็ควรจะใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะ กวางขอเท้าความไป ประสบการณ์ของกวางเองนะคะ คือ ตอนกวางมาที่อเมริกาใหม่ๆ กวางก็อายุยี่สิบกว่าเนาะ ก็ยังถือว่าก็เป็น วัยรุ่นตอนปลายผู้ใหญ่ตอนต้น ก็จะยังเป็นประเภทติดเพื่อนนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยก็เป็นคนมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนหลายกลุ่ม มีเพื่อนทั้งตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วก็มหาลัย แล้วก็เพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วพอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะเมืองแรกที่กวางอยู่นะเมืองค่อนข้างเงียบ กวางก็ ตอนนั้นน่ะ มันก็จะมีเพจ ไทยวีซ่า หรือไทย for Visa อะไรสักอย่างกวางจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ก็คือเป็นเพจที่คล้ายๆกระทู้พันทิปนะคะ แต่เอาไว้สำหรับคนไทยที่สมัครวีซ่าไป ต่างประเทศ ตอนนั้นเป็นก็คือ เค วัน วีซ่านะคะ ของกวางเป็นวีซ่าคู่หมั้นกับ สถานทูตสหรัฐนะคะ ก็ ตอนนั้นก็มีอยู่คนหนึ่ง โอ้ เดชะบุญเราอ่านกระทู้เขา โอ้ เขาก็มาเมืองเดียวกับเราเลย แบบหุยไม่น่าเชื่ออเมริกามันช่างกว้างใหญ่ นี่ต้องเป็นโชคชะตาอะไรอย่างนี้ ตอนแรกดีใจมาก หุยอย่างน้อยก็จะมีคนไทยรุ่นราวคราวเดียวกันมาอยู่เมืองใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อแรกที่กวางอยากจะฝากเตือนทุกคนไว้ก็คือ ตอนที่มาต่างประเทศทุกคนก็จะตื่นเต้น ก็เพราะไม่รู้มันต้องมาเจออะไรบ้างผจญภัยนะคะ ไม่ต้องปรับตัวยังไง จะต้องมาหางานทำยังไงอะไรหลายอย่างนะคะ ภาษาอาหารการกิน สภาพภูมิอากาศไม่ใช่บ้านเรา เราพอเราเจอคนไทยเราก็ดีใจ เราก็อารมณ์แบบเฮ้ยพูดภาษาเดียวกับเราก็คงเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีความคาดหวังอย่างนั้น แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะ กวางจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะลงล็อกกับเรา แม้ว่าจะพูดภาษาเดียวกันกับเรา เพราะด้วยความที่ทุกคนก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะ อุปนิสัยต่างๆการเลี้ยงดูก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้อยู่มา สิบเอ็ด ปีกวางก็มีเพื่อนที่สนิทที่นี่อยู่อยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ เราก็กวางก็เหมือนคนไทยหลายๆคนที่มาอยู่ที่นี่นานๆ แล้วก็จะแบบ ไม่อยากมีเพื่อนเพิ่มแล้ว <laughs> ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีอยู่อะไรอย่างนี้ ตอนแรกกวางก็เคยฟังแล้วแบบ เอ้าทำไมล่ะ คนไทยไม่รักกันหรอ หรืออะไรอย่างนี้ แล้วพอเราอยู่นานๆไป เราก็จะเข้าใจว่า เราก็จะมีความอิ่มตัวค่ะ เราทำงานเหนื่อยด้วย และเราก็ ต้องคิดต้องทำอะไรหลายอย่างเนาะ อยู่ต่างประเทศกวางก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ พอเราโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเรามีคอมฟอร์ตโซน เรามีเพื่อนสนิทประมาณเท่านี้นะ สี่ห้า คนนะ เราก็ยังคุยกับเพื่อนที่เมืองไทยอยู่บ้าง เราก็โอเคแล้วนะ เราก็ เราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปเสาะหาค่ะ ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยฉันจะต้องมีเพื่อนกลุ่มใหญ่ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ บางคนเขาก็ ยังอยากจะเสาะหาอยากมีเพื่อนเยอะๆ ก็ ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลค่ะ อ่า ส่วนเพื่อนที่กวางจะบอกว่าพอแค่นี้เนี่ยมีห้าข้อดังต่อไปนี้นะคะ อารัมภบทมานานละ หนึ่ง ข่มทุกเม็ด <laughs> อันนี้กวางโดนมากับตัวเองนะ คือแบบ เดินเข้ามาในบ้านเรามาชวนกินข้าวอะไรเงี้ย ตอนเจอครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกเราว่าโอ้ บ้านเล็กจังอะไรเงี้ย แบบ ตอนแรกกวางก็ไม่ได้คิดอะไรนะ กวางก็แบบโอ้เขาก็คงคิดอะไร เขาก็พูดอย่างนั้นมั้งอะไรอย่างงี้ แต่มันจะมีคนแบบนี้จริงๆค่ะในโลกใบนี้ เราแบบมันก็จะเป็นเหมือนแบบเด็ก อวดกัน แล้วก็บลัฟกันไปแล้วบลัฟกันมาค่ะ แบบ อุ๊ยเดี๋ยวเขาจะต้องโพสต์รูปกระเป๋าหลุยลงโซเชียล หรือว่าเขาจะต้องโพสต์รูปซื้อ โน้ตบุ๊ก ซื้อ Apple นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องมาบลัฟกันอะไรเงี้ย แต่ก่อนกวางก็เป็นนะ เพราะว่ารู้สึกฉันยอมไม่ได้ ฉันจะต้องเหนือกว่าอะไรเงี้ย แล้วพอเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่า อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นเลย มันเหนื่อย แล้วมันเด็กมากเลย มัน คือกวางอยากจะบอกว่าถ้าเราเจอคนแบบเนี้ยค่ะ ที่เขาข่มเราอะ คือจริงๆแล้วคนแบบเนี้ยภาษาพยาบาลหรือการแพทย์จะเรียกว่าข้างในเนี่ย insecure นะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงในจิตใจตนเอง ก็ต้องไปหาวัตถุ หรือ อะไรก็ได้ แบบอาจจะแต่งหน้าเยอะกว่า หรือว่าใช้ฟิลเตอร์มากกว่า หรือไปทำศัลยกรรมมามากกว่า คือทำให้รู้สึกคนอื่นเขาด้อยค่าค่ะ ตัวเองจะได้รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง นะคะ อันนี้คืออันดับแรกที่กวางคิดว่าต้อง red flags นะ ก็คือถ้ามีคนแบบ เรามาเจอเขาในต่างประเทศแล้วเขาก็พูดข่มเราโหยสามีฉันตำแหน่งเท่านู้นเท่านี้ เสิร์ฟกองทัพเท่านู้นเท่านี้ยศเท่านี้ เงินเดือนเท่านี้ ครอบครัวสามี เป็นเจ้าของกิจการอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือบางทีอ่ะกวางคิดว่า เราคบคนน่ะ มันจะมีเซนส์ของเรานะ ว่าเออคนนี้เขาพูดแล้วเขาก็แค่บอกเราเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้จะข่มเรา แต่บางคนมันมัน สำแบบเราต้องดูด้วยค่ะ body language แบบ สำเนียงการพูดหรือว่า ทำไมมันต้องข่มกูทุกเม็ดเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบคอยสังเกตการณ์นะคะ แต่อันเนี้ยกวางคิดว่าก็เป็นข้อหนึ่งที่แบบควรจะระวังไว้ เพราะว่า มันทำให้เราเสียสุขภาพจิตด้วยนะ เจอคนแบบนี้ไปเยอะๆแบบ เราก็จะรู้สึกว่าโหเราด้อยค่าไปเรื่อยๆ และเราก็จะรู้สึกเสียความมั่นใจในตัวเองค่ะ เสียเซลล์ คือกวางคิดว่าเพื่อนแบบนี้ไม่น่าคบอะ ส่วนตัวส่วนความคิดกวางเองนะ อ่ะ โอเค ข้อสอง ที่กวางเคยเจอมานะ แบบ ต่อหน้าดีทุกอย่างจ้า แบบไม่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย ไปบ้านก็ให้อาหารเรามานู่นนี่นั่น อ่า แล้ว อันนี้คือจะบอกว่าข้อสองก็คือคนที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่างนะคะ อันนี้คือกวางว่าทุกทุกคนทุกที่แหละ ไม่ใช่แค่ว่าที่นี่ แต่ว่าด้วยความที่สังคมคนไทยในต่างประเทศมันค่อนข้างเล็กนะคะ กวางจะบอกว่าคุณพูดอะไรไว้ คุณทำอะไรไว้เนี่ย ความลับมันจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป <laughs> แม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย หรือเมืองใหญ่ก็ก็มันก็ไม่รู้หรอก เพราะของกวางเนี่ยเคยโดนมากับตัวเพื่อนเนี่ยแหละ ก็เราก็ไปกินข้าวบ้านเขาก็ปกติแล้วเขาก็หายไปเลย เราก็เออติดต่อก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็วันหนึ่งเขาก็ร้องไห้กลับมาหาเราแบบ ร้องห่มร้องไห้ว่าเนี่ยโดนคนนี้รังแกอะไรอย่างเงี้ย และที่ไม่รับสายเราเนี่ยเพราะเขาอ่าไม่เห็นข้อความอะไรอย่างเงี้ย สัญญาณขึ้นสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีนะคะ คือกวางจะบอกว่าคนพวกเนี้ยสตรอเบอรี่มากค่ะ สตอแหลเก่งมาก ดังนั้นเนี่ย เราต้องระวังคนพวกนี้ด้วย คือแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรากวางนี่แบบเกลียดอันดับหนึ่งเลย คือคนโกหก ถ้าจะพูดอะไรให้มันแรงๆต่อหน้าเรา แต่มันเป็นความจริงเนี่ย เรายังยอมรับได้มากกว่ามาพูดดีๆ แต่จริงๆคือแบบไม่ได้คิดแบบนั้นกับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ <laughs> เราจะเล่าจบไหม คือจะบอกว่า แล้วเขาก็แบบไปมีเรื่องกับเพื่อนอีกคนนึง แล้วเพื่อนคนนั้นเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ย เขาไปเมาเราไม่ดีเลย ว่าแบบเราไปกินข้าวบ้านเขาไปกินฟรีนะ แล้วก็ไม่ล้างจานไม่ช่วยล้างจานอะไรอย่างเงี้ย กวางฟังแล้วกวางก็แบบ อู้ เราไปกินข้าวเนี่ย เราก็มีการ take turn นะคะ เราก็เอาของไปตลอด แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเขาชวนไปกินข้าวเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราไปกินเงี้ย หรือว่าเรามีสามีไปด้วย เราก็เอาของไปนะคะ เอาไวน์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องไม่ล้างจานกวางก็แบบ เราไม่เคยให้แขกมาล้างจานเลยนะ เรารู้สึกว่าเขาเป็นแขก เราจะไม่ให้เขามาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเราจะให้เขาล้างจานเราก็พูดบอกเขาก็น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กวางก็เลยคิดว่า คือคนที่ต่อหน้าดีลับหลังอีกอย่างหนึ่ง เราก็เหมือนกับแบบเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอะค่ะ คิดทุกเม็ดอย่างเงี้ย กวางคบด้วยไม่ได้ กวางก็เลยคิดว่านี้ก็เป็นข้อสองนะคะ ที่เพื่อนๆควรจะพึงตระหนักไว้นะคะ กับการคบคนไทยในต่างประเทศ ข้อสาม อันนี้ก็เคยโดน <laughs> คือรู้สึกเหมือนเคยโดนมาทุกทุกแบบ ข้อสาม เมาส์ ทุกเรื่องของทุกคนให้เราฟัง ไม่ว่าจะเป็นญาติเขา เออกวางคิดว่ายังไงกับเหตุการณ์นี้ กวางอย่าง กวางก็แบบ นี่มันใช่เรื่องฉันไหมเนี่ย <laughs> จริงๆนะ กวางก็แบบ ไม่ใช่เรื่องฉัน ไม่ ไม่ ไม่ได้รู้จะไปออกคอมเมนต์ทำไมอะไรเงี้ย กวางก็จะแบบ มีความงงๆนะ แต่แบบ รู้สึกว่าคนแบบเนี้ย ถ้าเขาเมาเรื่องคนอื่นให้เราฟังได้ เขาก็ต้องเมาเรื่องเราให้คนอื่นฟังได้นะคะ ทุกคน ดังนั้นข้อสาม คนขี้เมาเนี่ยอยู่ให้ไกล ยกเว้นคนคนนั้นจะแบบ เขาก็เป็นเพื่อนน่ะที่จริงใจในกลุ่ม และเขาต้องการ ความคิดเห็นของเราที่มันตรงไปตรงมาเพื่อที่จะมาช่วยกันแก้ปัญหาช่วยเพื่อน อันนี้อีกเรื่องนึง นะคะ มันต่างกัน นะ ข้อสาม คนขี้เมาอยู่ให้ไกล ข้อสี่ เพื่อนที่ต้องการความสนใจจากเราตลอดเวลา อันนี้มีจริงแบบเราทำงาน full time ใช่ไหมเราก็ยุ่ง แล้วเราเคยแบบต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยยุ่งมาก ไม่แทบไม่มีเวลาคุยกับสามีอะ เราแบบเราก็จะมีเพื่อนที่แบบ เขาต้องการ attention มาก เขาต้องการความสนใจ เขาก็จะแบบ เดี๋ยวนัดปาร์ตี้แม่งทุกอาทิตย์ แล้วเราปาร์ตี้คือเราต้องเอาอาหารไปด้วยนะคะ คือเราต้องทำอาหารไปอะไรเงี้ย แล้วกวางก็รู้สึกว่าโห เราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น เราก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัว เวลาส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ กวางก็เลยอยากฝากบอกเพื่อนนะคะว่า ถ้าคุณไม่ใช่สายปาร์ตี้ที่แบบ คุณต้องไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนทุกอาทิตย์อะ คุณก็ควรจะคุยกับสามีคุณให้ดีก่อนนะ ว่าเออฉันควรจะไปปาร์ตี้ไหมหรือไปด้วยกันไหม หรือเราจะใช้เวลาด้วยกันแล้วเราถ้าเพื่อนคนนั้นโกรธ ก็คุณก็ต้องคิดแล้วนะคะ ว่าคุณจะเอาครอบครัวคุณหรือว่าคุณจะเอาเพื่อนนะคะ อันนี้คือกวางก็รู้สึกว่าโห มันไม่โอเคนะแบบ กวางคิดว่าเราโตแล้วแต่งงานแล้วเราก็เราก็ต้องควรจะมีเวลาครอบครัวมากกว่าอยู่กับเพื่อน แล้วก็ กวางคิดว่าคนเราเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของกันและกันนะคะ ก็คือสายปาร์ตี้นะ ข้อสี่ ก็คิดเอาเองว่า เราจะ เราจะปาร์ตี้ตลอดกับเขาไหม หรือว่าเราจะต้องคุยกับเขาตลอดไหมอะไรเงี้ยค่ะ แทนที่เราจะต้องมี quality time นั้นกับครอบครัวของเราเองนะคะ ข้อห้า คือเพื่อนยืมเงิน อืม อันนี้ที่กวางเคยได้ยินมาก็จะเป็นแบบ มีเพื่อนยืมเงิน ยืมเงินนี่มันก็รู้ๆกันอยู่แล้วแบบ หรือว่ากวางเคยโดนแบบขายตรง หรือว่ามาขายประกันชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือกวางอยากจะบอกอะว่า อันนี้ส่วนตัวกวางนะ คือกวางไม่ค่อยอยากจะทำอะไร ที่มันเป็นธุรกิจกับเพื่อน หรือคนที่เรียกว่าเป็นเพื่อน เพราะเรารู้สึกว่า ธุรกิจกับความสัมพันธ์ส่วนตัวมันมันแยกกันลำบากค่ะ แล้วกวางรู้สึกว่าบางทีอะแบบ คุณมาขายของกับเราอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่นี่เองเนี่ยมันก็เป็น commission base มันเป็น pyramid base คือเหมือนกับคุณหาคนมาลูกทีมเยอะๆอะไรเงี้ยเหมือน forex อะเราก็แบบคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น แล้วคุณก็จะเป็นหัวหน้าทีมอะไรอย่างเงี้ย คือกวางอยากจะบอกว่าคุ้มหรอ คุณเอาความสัมพันธ์กับเพื่อนมาแลกอย่างนี้ คือกวางคิดว่าถ้าคุณอยากมีงานมีเงินหนึ่งคุณก็ไปเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของร้านอาหาร สองคุณก็ไปเรียนเป็นพยาบาลแบบกวางแบบทำวิชาชีพไปเลยเนี่ยก็จะได้เงินได้งานที่ดี ไม่ต้องมาหากินกับเพื่อนอะไรเงี้ย หรือว่ามายืมเงินเพื่อนอันนี้ก็ไม่โอเคนะคะ ข้อห้าคือยืมเงินขายของขายตรงนะคะ คราวนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าเราเพื่อนที่ดีล่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยกวางก็ขอฝากไว้สามข้อละกันนะคะ เพราะว่ากวางก็เจอนะคะเพื่อนที่ดี ก็มีแบบ ตั้งแต่คุณป้าอายุเจ็ดสิบที่กวางรักมากอยู่เมืองเก่านะคะ ก็สนิทกันแล้วก็มีพี่ๆที่นี่นะคะ เพื่อนสำหรับกวางคือไม่จำกัดอายุอะใครก็ได้คุยกับเขาคุยกับเรารู้เรื่องแล้วก็แบบมันคลิกกันนะ เอ่อข้อหนึ่งก็คือเขาจะเป็นเพื่อนที่เป็นผู้รับฟังที่ดีแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีกับเราได้บางที ชีวิตคนเรานะมันมันมีจังหวะที่แบบ จังหวะนรกอะทุกคนต้องมี <laughs> มันมันก็เราก็จะคิดถึงบางทีเราบางทีจังหวะนรกเนี่ย คุยกับพ่อแม่ก็ไม่ได้ คุยกับญาติก็ไม่ได้บางทีคุยกับสามีก็ไม่ได้เราบางทีเราก็แบบต้องมีเพื่อนที่เรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดอย่างนี้แหละแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันโอเคไหมเราเราก็ต้องซาวเสียงเพื่อนเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนที่ดีอ่ะเขาก็จะรับฟังเราเขาก็ใช้คำแนะนำกับเรานะคะ ข้อสองเนี่ย อันนี้ก็แบบ คือเพื่อนที่ดีที่ต่างประเทศที่กวางเจอนะคะ ก็จะมีบางคนที่แบบน่ารักมากรู้ว่าเราไม่สบายหรือว่าเราป่วยเขาก็มาส่งข้าวส่งน้ำให้เราอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ ก็คือดูแลเราเหมือนคนในครอบครัวค่ะอย่างนี้ก็เป็นเพื่อนที่ควรค่าแก่การเก็บไว้นะคะ แต่เราก็ทำกลับคืนเขาด้วยนะอืม อ่ะข้อสามนะข้อสุดท้ายแล้ว เป็นคนที่เข้าใจและรักเราเพราะเราเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นคนที่ปล่อยให้เราทำอะไรเป็นตัวของตัวเองฟรีแต่ถ้าเขาไม่ชอบอะไร ในความเป็นตัวของตัวเราหรือเขารู้สึกว่าอันนี้มันไม่โอเคเขาก็จะบอกเราตรงๆต่อหน้าเรานะคะไม่บอกลับหลังเรา นะคะอันนี้กวางก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับน้องๆพี่ๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาแสดงความเห็นนะคะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบ เรามาคุยกันได้เนาะแบบ มันมันกวางก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดว่ากวางพูดแล้วมันมันโอเคไหมเห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะคะอย่างนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ชม Lady Goldenlotus นะคะ ยังไงก็ฝาก subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอยากถ้าอยากแนะนำให้ทำคอนเทนต์อะไรอื่นๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะด้านล่างแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ See you next time bye.